อย่างโหด กรีฑาโลกออกเกณฑ์คัดโอลิมปิกใหม่ ภูริพล เจอเงื่อนไขสุดหินให้พิชิต กรีฑาโลก World Athletics ประกาศเกณฑ์ผ่านการคัดเลือกเข้าแข่งขันกรีฑาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกณฑ์ผ่านการคัดเลือกกรีฑาโอลิมปิกเกมประเภท หนึ่งร้อย เมตร ประเภทชายมีการปรับเกณฑ์ขั้นต่ำลดลง ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีจากเดิม สิบจุดศูนย์ห้า วินาทีเป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ วินาที ส่วนประเภทหญิงจากเดิม สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า วินาทีปรับมาเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด วินาที ส่วนวิ่ง สองร้อย เมตรชายเกณฑ์อยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งหก วินาทีจากเดิม ยี่สิบจุดสองสี่ วินาทีหญิง ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด วินาทีจากเดิม ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ วินาที วิ่ง ห้าพัน เมตรชาย สิบสามจุดศูนย์ห้า นาที หญิง สิบสี่จุดห้าสอง นาที วิ่ง หนึ่งหมื่น เมตรชาย ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาที หญิง สามสิบจุดสี่ศูนย์ นาที และมาราธอนชาย สองจุดศูนย์แปด สิบ ชั่วโมง หญิง สองจุดสองหก ห้าสิบ ชั่วโมง โดยในรายของนักกีฬาไทยที่มีโอกาสลุ้น บิว ภูริพลบุญสอนลมกรดไทยมีสถิติดีที่สุดในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรอยู่ที่ สิบจุดศูนย์เก้า วินาทีห่างจากเกณฑ์ ศูนย์จุดศูนย์เก้า วินาที สองร้อย เมตรอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีหากเป็นเกณฑ์เดิมบิวมีโอกาสผ่าน qualify แต่จากเกณฑ์ใหม่บิวห่างจากเกณฑ์อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที ในประเภท ห้าพัน เมตร ธีรินตันติเวชเหรียญทองซีเกมมีสถิติดีที่สุดที่ สิบสามจุดศูนย์แปด สี่สิบเอ็ด นาทีห่างจากเกณฑ์ ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีส่วน หนึ่งหมื่น เมตรธีรินเคยทำได้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด สิบสี่ นาทีซึ่งห่างจากเกณฑ์ราว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วินาทีขณะที่มาราธอนชายโทนี่เพนครองเจ้าของสถิติประเทศไทยที่ สองจุดหนึ่งหก ห้าสิบหก ชั่วโมง ห่างจากเกณฑ์เกือบ เก้า นาที พล ตอ สุรพงษ์อริยมงคลเลขาธิการสมาคมกรีฑาเผยว่าเกณฑ์ใหม่ของโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าโหดมากภูริพลต้องวิ่งต่ำกว่า สิบ วินาทีส่วน สองร้อย เมตรก็ถือว่ายากยอมรับว่าช่วงเวลาการแข่งขันซีเกมปีหน้าที่กัมพูชาในช่วงพฤษภาคมทำให้เรามีปัญหาทีเดียวเพราะน่าจะเป็นช่วงที่เราควรจะได้ไปทำเวลา qualify ในสหรัฐอเมริกาหรือยุโรป